อุ้ยทุกคนสีสวยเลยอ่ะ อุ้ยตายละ นี่นะคะ เป็นเวอร์ชั่นแบบใส่แมส ถูถูถูนิดนึง หุย หุยเกินไปละ เอาจริง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กันแน่นะคะ จะบอกว่าตื่นเต้นดีใจตามแบบว่าชื่อหัวข้อคลิปวันนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรมากเลยทุกคนก็คือแค่แบบ Welcome KIKO milano to Thailand เย้ เล่นใหญ่ไหม คือจะบอกว่าแบบ คือแบรนด์เนี้ยเป็นแบบชื่อแบรนด์กิโกะใช่ไหมคะ มาจากอิตาลีทุกคน คือเราได้ยินแบบชื่อเสียงเรียงนามของน้องเขามานานมาก ว่าน้องเขาเป็นเครื่องสำอางที่แบบดังมากในแถบยุโรป คือแบบถูกและดี แต่คือเนี่ยยังไม่เคยได้มีโอกาสลองใช้ โดยที่เนี่ยเราเห็นแบบ makeup artist หลายๆคนอย่างเงี้ยเขาใช้กัน เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะเฮ้ยอยากได้อ่ะ ทำไมใครๆก็ใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ขี้เกียจ pre-order ทุกคน แล้วก็เลยแบบ ไว้ให้แบบน้องเขาเข้าไทยก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวแบบเราค่อยลองแบรนด์นี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาทุกคน คือแบบขี้เกียจ pre-order แล้วอะแล้วอยู่ดีๆจ้ะเขาก็เข้าไทยจ้ะทุกคน เราตื่นเต้นมากจริงๆ คือแบบว่าไม่พูดอะไรมากทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องเขาจะจึ้งขนาดไหนนะคะ โดยที่วันนี้นะคะเนี่ยจะหยิบมา review นะคะ จะมีอันแรกเลยก็คือเป็นลิปสติกนะคะของตัวกิโกะนะคะ อันนี้ก็เป็นลิปสติกตัวดังของแบรนด์เขาเลยนะคะ ที่ใครแบบว่าอยากลองใช้แบรนด์นี้นะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้อย่างแรกเลย กับตัวที่2 อันนี้เนี่ยแหละเห็นแบบสีมันสวยก็เลยลองสั่งมาดูแบบจะใช้กับตัวแบบลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู review กันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นไงบ้าง แต่ว่าก่อนไปดูนะคะทุกคนขอคนละ1 subscribe นะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัว blush on กันเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก คือรอแบบแบรนด์นี้เข้าไทยมานานมากๆแล้วนะคะ ในที่สุดก็หยิบมา review แล้ววันนี้นะคะ ก็ตัวแรกเลยจะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นบลัชออนของเขานะคะ ทุกคนมาใน packaging แบบสีเงินหรูหรามากอย่างนี้นะคะ นี่ คือแบบแต่น้องตลับไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน ตอนแรกนึกว่าตลับน้องจะใหญ่กว่านี้ ถ้าเทียบกับฝ่ามือก็คือแบบเนี่ย แค่นี้เลยประมาณฝ่ามือนะคะ อันนี้ปริมาณสุทธินะคะ 6 กรัมนะคะ อันนี้เป็น 405 นะคะ สีโมฟนะคะ ราคา 479 บาท ทางเราก็กดเลยจ้าไม่รอช้า งี้ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูชื่อดึง นี่ข้างในเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็นี้เป็นตัวบลัชนะคะ แล้วก็นี้เป็นกระจกเนาะ ก็ตัวบลัชนะคะ ทุกคนอย่างที่เห็นเลย อันนี้มันจะเป็นสีแบบชมพูอมม่วงหน่อยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้เนื้อบลัชนะคะ เป็นเนื้อกำมะหยี่ค่ะ ทุกคนก็ติดทนยาวนานกว่า 12 ชั่วโมงนะจ๊ะ เขาเคลมมาอย่างนี้ เฮ้ยทุกคนมันแบบสีมันสวยมากเลยอะเฮ้ยทุกคนสีสวยเลยอะ ชัดด้วยอะดูดิ โอ้ย 449 บาทปลื้มมากแม่แล้วคือจะบอกว่าแบบเนื้อบลัชเขานิ่มมากเลยนะทุกคนเอาจริงเนี่ยอ๋อนี่จะบอกว่าอันแรกอะที่บอกมาแล้วจึ้งลืมบอกไปทุกคน ทุกคนนางเป็นแม่เหล็กนะจ๊ะตลับอะ นี่ เลิศไหมเดี๋ยวลองลงบนแก้มให้ดูทุกคนอันนี้นะคะ ก็เน่แต่งตามมาแล้วเนาะแล้วก็เว้นแค่ปากกับแก้มนะคะ อันนี้เน่ใช้กับแบบแปรงแม็กปกติเลยนะคะอุ้ยตายละ อุ้ย สีละมุนมากเลยอ่ะ อุ้ยดีอ่ะเอ้ยอันนี้ดี ดีจริง คือแบบ
Wow.
สีสวยอ่ะดูดิ สีสวยแล้วคือแบบผู้ดีมากอ่ะสีน่ารักมากเลยอ่ะเอาจริงอันนี้ไม่ได้อวย
Wow.
เฮ้ยสวยอ่ะตอนแรกที่ปัดลงไปเลยนะคะสีมันจะอ่อนแล้วพอเสร็จใช่ปะก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มสีอย่างเงี้ยให้แบบว่ามันแบบระเรื่อระเรื่อขึ้นมาเลิศเลิศเลิศ เต็ม10ไม่หักบอกเลย เฮ้ยสวยอ่ะชอบอ่ะเดี๋ยวมาลองกับปากดีกว่าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมาลองกับปากเดี๋ยวมาลองลิปสติกกันนี่ทุกคนยังไม่ได้แกะเลย คือแบบ อยากเปิดพร้อมกันให้ทุกคนดูเพราะแบบเป็น first impression อย่างนี้ นี่ลิปสติกนะคะ KIKO Milano นะคะนี้สีแบบ103 จ้า ด้านนี้ก็จะเป็นด้านลิปสติกนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น gloss นะคะ ตัวลิปอ่ะเขาแบบ recommend มากทุกคนคือถ้าใครแบบว่า เฮ้ยจะซื้ออะไรดี คือเขาอะแนะนำลิปสติก แล้วคือเราอะเห็นทางแบรนด์นะเขาก็แบบ recommend สีแบบนูดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีเนี้ยเป็นสีที่แบบขายดี คือจะบอกว่าเป็นสีที่หลายคนบอกว่ามันสวยมาก ตัวนี้นะคะ ตัวลิปสติกลืมบอกราคา 449 บาทเท่ากันทุกคน ราคาดีจังเลยอะสองแท่งยังไม่ถึงพันเลยอะโอเค มา เดี๋ยวเรา swatch ให้ดูก่อนนะคะ ตัว packaging ก็คือด้านหนึ่งเป็นลิปสติกนะคะ แล้วก็มากับ วิหัว applicator อันนี้มันจะเป็นงองอนิดนึงนะคะ หัว applicator อย่างนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสจะเป็นหัวแบบนี้นะทุกคน เหมือนหัวยาทาเล็บอะเออ ลิปกลอสเขาอะ อุ้ยสีมันชมพูสวยมากเลยอะ จริง เนี่ยดูดิสีออกแบบชมพูนูดๆหน่อยนะคะ แต่เหมือนในกล้องมันจะติดส้มนิดนึงอะ อันเนี้ยแก้มชมพูแบบชมพูม่วงๆหน่อย อันเนี้ยสีแบบ ลิปนะคะ จะเป็นชมพูเหมือนติดส้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเนี้ยลองลงสีแล้วสวอตลิปกลอสให้ดู จะให้ดูความแตกต่างระหว่างที่แบบทาลิปกลอสกับแบบไม่ทาลิปกลอสนะคะ อันนี้ทาเปล่าๆนะทุกคน อันนี้ที่มีลิปกลอสนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน อันนี้คือที่เป็นทาเปล่าๆ อันนี้มีลงลิปกลอสด้วยนะคะ วาวๆ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวมาลองให้ดู เขาบอกว่าตัวนี้นะทุกคน ติดทนนาน 12 ชั่วโมงเลยนะ เหมือนมีกลิ่นหอมหน่อยๆเลย เหมือนแบบหอมหน่อยๆอะทุกคน ทุกคนเราประสบความสำเร็จในการเลือกสีมากเลยอะคือสีมันเข้ากันมากอะ แบบตัวแก้มกับตัวบลัชเอ้ยไม่ใช่ตัวแก้มกับตัวบลัชมันคือตัวเดียวกันวะตัวแก้มกับลิปสติกอะอุ้ยสวยมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราทาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้ให้แบบมันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งเนี่ยทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้มันจะเป็นชุ่มๆหน่อยใช่ป่ะตอนนี้มันเริ่มจะ matte แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่ามันจะติดแมสหรือเปล่า อันนี้เป็นแมส แมสอันใหม่นะคะ เนตวางเตรียมเอาไว้ อ่ะเนี่ยมันเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวลองใช้มือก่อน1แมท อันนี้มือชึบ ไม่ติด เราลองใช้ทิชชู่ ไม่ติดจริงด้วยอ่ะ นี่ ลดไปละ449 บาท อ่ะ เดี๋ยวลองใส่แมสให้ดูกัน เพราะว่าช่วงนี้เราต้องใส่แมสใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นแบบเราก็ถ้าทาลิปกลอสเน้นว่ายังไงก็ติด แต่ว่าเดี๋ยวลองทาแค่อันเนี้ยดูแล้วมันติดไหม นี่นะคะ เป็นเวอร์ชั่นแบบใส่แมส ถูๆๆนิดนึง เฮ้ย ไม่ติดทุกคน เฮ้ย เกินไปละ เอาจริง เลิศ มือไม่ติด แมสไม่ติด ทิชชู่ไม่ติด เออ เอาสิ เลิศ ทีนี้เดี๋ยวลองมาลองทากับตัวลิปกลอสทับไปเพื่อความแบบสวยงามตามที่เขา recommend มานะคะ คือนี่คือไม่ใช่เลยนะ พู่กันตอนแรกนึกว่าจะแข็ง เอ้า นิ่มเฉย นี่คิดว่าแข็งเพราะว่าเหมือนมันดูแบบอัดแน่นอะทุกคนหัวพู่กันอะมันดูแข็งๆอะนึกออกปะ อันนี้นะคะก็คือทากอสแล้วอุ้ยทากอสทับก็สวย ก็ได้อีกลุคนึงที่แบบเขากำลังฮิตๆกันตอนนี้นะคะ ที่เป็นแบบ gloss ใสๆ shine ๆนิดนึงอย่างเงี้ย สวยอะทุกคน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเนทลองให้ดูนะคะ แต่เนทว่ากอสยังไงก็ติดในความรู้สึกเนทอะ อ่ะมาแล้วจ้ะ คือนี่ที่เห็นนะคะที่ติดมาเห็นว่าทุกคนมันไม่ใช่ตัวลิปนะที่ติดมาเป็นตัวกอสอย่างเดียว <laughs> ก็คือไม่ต้องลองละกับมือก็ติดก็คือกอสก็คือติดแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวแบบว่ามาสรุปให้นิดนึง ก็คืออันนี้นะคะบลัชออนเนาะเป็นสีเบอร์ 05 นะคะ สี mauve อันนี้เป็น unlimited blush นะคะ อ๋อทุกคนลืมบอก <laughs> review จนจบแล้วลืมบอกว่าอันเนี้ยไม่ผสม shimmer นะคะ ก็จริงๆอ่ะเขามีให้เลือกทั้งหมดเหมือนที่เข้าไทยตอนนี้มันจะมี 6 สี ก็จะมีทั้ง shimmer แล้วก็อันเนี้ยเนื้อ matte นะคะ อันเนี้ยเนื้อเลือกมาเป็นเนื้อ matte เนาะ สวยนะเลิศเลยแหละ แล้วก็ตัวลิปสติกนะคะ สีเบอร์ 103 ทุกคน สรุปแล้วคือเลิศชอบมาก ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะคะแบรนด์นี้นะ แนะนำเลยทุกคนบลัชออนก็ดีนะคะ แล้วก็ตัวลิปสติกก็ดี ในราคาแบบอย่างละ 449 บาท เหมือนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ยังไงลองไปหาดูกันได้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เน่ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเน่จะมา review อะไรอีกนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย